ไปดูที่สนามบินสุวรรณภูมิกันหน่อยครับท่านผู้ชมครับคือตอนนี้เนี่ยของเราเนี่ยมีรันเวย์อยู่2ช่องทางนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นลงตลอดเลยนะฮะ ปลายปีเนี่ยจะมีรันเวย์ที่ 3 เปิดให้บริการล่าสุดนี่เขาทดลองวิ่งกันอยู่นะครับโดยผู้บริหารท่าอากาศยานไทยทท.สนามบินสุวรรณภูมินะครับ และสายงานวิศวกรรมและการก่อสร้างร่วมเดินทางมากับอากาศยานแบบ A320 ของกองทัพอากาศบินมาจากท่าอากาศยาน 2 กองบิน 6 ท่าอากาศยานดอนเมืองนะฮะมาลงที่สุวรรณภูมิเป็นการทดลองปฏิบัติการทางวิ่งเส้นทางที่ 3 หรือว่ารันเวย์ที่ 3 แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ทางผู้อำนวยการท่าที่สุวรรณภูมิเนี่ยนะก็บอกว่าเป็นการทดลองปฏิบัติการแบ่งการทดลองออกเป็น 2 รอบรอบแรกเนี่ยคือตอนเช้านะครับเป็น landing บินลงนะครับบนเส้นทางที่3นะครับรวมทั้งทดลองขับเคลื่อนบนทางขับ F และนำเครื่องเข้าจอดที่หลุมจอดอากาศยาน 305 รอบ 2 เดี๋ยวบินทดสอบกันอีกทีช่วงเย็นนี้นะครับก็เป็นการนำอากาศยานลำเดิมเนี่ยนะฮะออกมาจากหลุมจอดหลุมเดิม 305 นะครับแล้วก็ขับบนทางขับ F แล้วก็คราวนี้บินขึ้นแล้ว ซึ่งการทดลองปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นการทดสอบการใช้งานด้านกายภาพของทางวิ่งทางขับระบบไฟป้ายสัญลักษณ์ระบบติดตามอากาศยานและการให้บริการจราจรทางอากาศนะครับและผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้มั่นใจด้านมาตรฐานความปลอดภัยด้านการบินด้วยนะครับซึ่งการทดลองปฏิบัติการครั้งนี้นี่เป็นรอบ 2 แล้วนะครับเพราะว่าครั้งแรกคือก่อนหน้าเนี่ยกองทัพอากาศนำเครื่องบินอีกรุ่นหนึ่งคือเป็นแบบ ATR 72 นะครับมาขึ้นลงเมื่อ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งการทดสอบทั้ง 2 ครั้งครั้งที่ 2 คือวันนี้นะฮะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีรันเวย์ที่ 3 นี้นะครับเป็นทางวิ่งที่มีความยาว 4,000 เมตรกว้าง 60 เมตรตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของสนามบินซึ่งก็จะขนานกับทางวิ่งเส้นที่ 1 นะครับถ้าเปิดใช้งานในช่วงปลายปีเนี่ยนะฮะก็จะช่วยเพิ่มศักยภาพในการรองรับเที่ยวบินของสนามบินได้นะครับคือจากเดิมทุกวันเนี่ยเรามี 2 รันเวย์ใช่ไหมฮะ รับเครื่องบินได้ประมาณ 68 เที่ยวบินต่อชั่วโมงนะครับถ้ามี 3 รันเวย์ขึ้นมาจาก 68 จะกระโดดไปเป็น 94 เที่ยวบินต่อชั่วโมงเลยก็จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันกับท่าอากาศยานชั้นนำระดับโลกด้วยแต่ที่สำคัญตอนนี้ก็ก่อสร้างอาคารผู้โดยสารเพิ่มเติมอยู่ด้วยไม่งั้นเนี่ยรันเวย์เยอะก็จริงแต่เดี๋ยวจะไปแออัดกันอยู่ข้างในนะครับ